มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เสียงแหบเสียงแหง มาเด้อจ้ะ เมียจอยพามากินอีกแล้ว นึ่งปลาทู นึ่งปลาทูใส่ผักหลายๆโอ้ <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายเขา เขาฟง อืม ตัวใหญ่ๆ นึ่งใส่ผักหลายๆ คืออยากกินพี่น้อง อยากกินเมนูบ้านๆเฮาเนาะ เลยเห็นปลาทูตัวใหญ่ดีก็เลยซื้อมานึ่งดีกว่า นึ่งใส่บักเขือ ผักกาดจ่อนผักโหม ผักกาดขาว เมนูแบบ เมนูบ้านๆ เมนูบ้านๆง่ายๆ แต่ว่าแซ่บพี่น้อง สำหรับคนที่มักกินผัก กินผักหลายๆมีประโยชน์พี่น้อง ข้าวก็ซื้อแข็งๆจักหน่อยพี่น้องข้าวเหนียวซื้อเขามา ซื้อมาแต่เช้า มันก็เลยแข็ง แข็งนิดนึง แจ่วกับแจ่วตำเองพี่น้อง แจ่วแม่ใหญ่จอยแบบว่า เอาพริก หัวหอม หอมแดงนะพี่น้อง กระเทียม ข่า คั่ว ให้มันหอม แม่จอยก็เอามาตำ ตำใส่น้ำปลาร้า ชูรส แค่นั้นแหละพี่น้อง น้ำปลา ปรุงรสตามใจชอบ มักเผ็ดๆก็ใส่พริกหลายๆพี่น้อง เผ็ดๆก็ใส่พริกเยอะๆ มะเขือพอเอามานึ่งมันหวานพี่น้อง ปลาทูตัวใหญ่ๆพี่น้องมึงใกล้ๆปลาทูตัวใหญ่ๆเนื้อได้หลาย มันพี่น้อง กินแบบนี้บ่อ้วนพี่น้อง แต่ว่าแม่ยายจอยก็อ้วนคือเก่า <laughs> มีประโยชน์ เพราะว่าเรากินผัก กินผักหลายๆ มีประโยชน์ หนึ่งกินร้อนๆพี่น้อง สุดยอด ปลาทูนี่ ตัวใหญ่ๆนี่เนื้อหลายแล้วก็มีความมันเนาะพี่น้องเนาะ แม่ยายจอยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะที่ให้เกียรติรับชมคลิปแม่ยายจอยจนจบเนาะค่ะช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องฟ้าฝนก็เริ่มฮ้องเริ่มตกแล้วเนาะค่ะเนาะ เรียกว่าเข้าเข้าฤดูฝนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องไปไสมาไสกะ ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องบ่เจ็บบ่ป่วยเป็นลาภอันประเสริฐที่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพแม่ยายจอยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ